ถ่ายคลิปเลยด้วย มันแพ้เว้ย
เสือก
กูกดไปแล้ว
เดี๋ยว
มันเล่นตัวอะไร
มาเล่นโล
โอเมก้า โอ้กูกลัวแต่กูโคตรเกลียดเลยโอเมก้าไปดิ
มึงมึงบอกจะไม่เล่นไม่ให้กูเล่นลบ มึงเล่นลบเองอีก
บอสไปเที่ยวไหมบอส
แล้วกูก็คิดว่ามึงจะเล่นโลกด้วย กูก็เลยเอาโลกมาแต่กูไม่มีรูนไม่ต้องกลัวหรอกมึงมีรูนเลือด อัพสองมาก่อนดีกว่า
กูบอกเลยคีบเข้าป้อมมึงเมื่อไหร่ป้อมแรกมึงหายแน่
ยอมรับความพ่ายแพ้
มา
ถ้ามึงเอาเนี่ย ถ้ามึงเอาหยุดป้อมมาละ ป้อมกูแตกแต่หนึ่งวิเอ้ยตั้งแต่นาทีแรกอะ
จริง ๆ อันนี้เรื่องจริง แล้วโลกนี่เป็นตัวยิงแม่ทะลุด้วยสัตว์ติดตัวกูอีกคีบปกป้องคีบเอาชีวิตด้วย
ก็ดิมึงตายอะชีพไม่ตายเพราะกูยิงชีพตายกูใส่ป้อมมึงมึงก็รู้นี่
ดอลลาร์
ว่าโลกว่าโลกทำเสียหายกับป้อมมากแค่ไหน
ผู้ชายมาอีกคนเนี่ย มึงกู
กูจะไม่ออกรองเท้ากากากเด็ดขาด
ไอ้แบงค์ไอ้ออยแค่เนี้ยเหรอ
ไอ้นี่มากูขอไม่ออกโบเคนเปลี่ยนเป็นลำอีกเลย
แม่งเถอะเออ
หนึ่งหนึ่งกูไม่ออกรองเท้านะเว้ยกาก
ถ้าเป็นตัวเวทอะกูถึงจะออก
หนึ่งหนึ่งออกกล่องคืนชีพแม่งเปลืองช่อง
เปิดเสียงก่อน เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งดอก หนึ่งดอกแอร์โดแคนเซอร์สกิลไอ้ควาย
ไอสัตว์ เกลียดอย่างเงี้ยไอสัตว์โอเมก้า
อ่ะอีกหนึ่งดอก
เอาเอาใครแรงกว่ารู้กัน รู้กัน
โอ้โอ้โอ้แรงโอ้โอ้แรงโอ้เก็บเลือดแป๊บ
ดูดิมันเก็บเลือดเอ้ย
อร่อยเลยกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเก็บเลือดมึงเก็บเลือดมึงขี้โกงอ่ะเออมึงเก็บเลือด
ไอ้เหี้ยโคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
อ่าชาวโลกจะได้รู้ว่าโอเมก้ามึงแพ้โอเมก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าดันป้อมดิเฮ้ยอย่าขี้โกงอย่างนี้
ไม่โอเมก้าสร้างมาเพื่ออะไร มึงก็รู้นี่ดูคลิปกู
ไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยมึงป้อมกูแตกแล้วเนี่ย
เป็นเนี่ยมึงเนี่ยอีไวเหงาไอ้
เออ
อ้า
เหี้ย
มึงยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยควาย
อ้า โอ้ยเหี้ยคนแรง
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยติ
อย่าอย่าอย่าให้กูเวลสี่เฮ้ยบอสมึงอย่ารีบดิ อย่ามึงกูเวลสี่เมื่อไหร่มึงตาย
เรื่องหลัง
แค่นั้นมึงก็เลเวลสี่แล้วนะ
ยังเอ้ยเดี๋ยวอย่าดันป้อมดิไอ้บอสไอ้บอสป้อมมึงจะแตกเนี่ยมึงเป็นมึงเป็นคน
การคลิป ไอ้เหี้ยตลกไอ้เหี้ยต้น
น่ะไอ้เหี้ยมึงดูมึงเล่นดันป้อมอะ
เหี้ย
ก้อนเหี้ยเออได้เดี๋ยวตาต่อไปมึงเจอกูแน่กูเอาจริงแล้วอันนี้กูเล่นของเขาไม่เฉย
นู่นบอสไปนู่นไปนู่น
ไอ้ห่าจริงเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันโคตรห่าเอาไว้เอาไว้อันนี้ถือว่าไม่นับ
เอาเอาเอา
แบบ แบบแบบคีบเข้าเซตแรกจบเลยอะ
ดีนะบอสไม่ไม่เอาหยิบป้อมมาจะ
มึงต้องเข้าใจโอเมก้าต้นเกมมันโหดขนาดไหนมึงก็รู้ดิพี่อะ
ไอ้ต้น เดี๋ยวเจอไอ้เนี่ย ใส่เนี่ยไปอะเดี๋ยวไปถอดชุดขาว
ใครละ
กูบอกแล้วแบงค์บอลบอสไป
เกลียดไปว่ะ
ก็
เฮียมึงดูมันได้โบเคนแล้วกูได้เฮียดาบดาบเล็กสองอัน
เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ยเดี๋ยวโดนด่า
ต้องออกจากเกมใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเล่นไอ้เฮีย
จบภายในกี่นาที หนึ่งนาที
อย่างห่าเอาไปก้าวนะถึงดันมาปึ๊บปึ๊บ
แบบ
เฮ้ยยังไม่ได้รอดอลลาร์ดอลลาร์มาแล้วอ่ะ
สี่โคตรแรงอ่ะ
กิฟ